สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการนะครับ ที่มงคลชีวิตนั้น ที่ใครทำแล้วจะเป็นสิริมงคลและจะเดินก้าวหน้า และ จะเดินด้วย บุญบารมี ต่อชีวิตที่เรา ได้ปฏิบัตินะครับ มีทั้งหมด สามสิบแปด ประการ มีอะไรบ้าง ผมจะพูดเป็นข้อๆนะครับ อี พี นี้ขอพูด มงคลชีวิตข้อที่หนึ่งก่อน ซึ่งก็คือไม่คบคนพาลนะครับ คนพาล คืออะไร คนพาลคือคนที่มีใจขุ่นมัวเป็นปกติ เป็นผลให้มีความผิดยึดถือค่านิยมผิดๆ และ มีวินิจฉัยเสีย คือไม่รู้อะไรดีอะไรชั่ว อะไรควรอะไรไม่ควร เช่นบัณฑิตเห็นว่าเหล้าเป็นของไม่ดี ทำให้ขาดสติ นำความเสื่อมมาให้นาม มาให้นับนับประการ แต่คนพาลกลับเห็นว่าเหล้าเป็นของประเสริฐ เป็นเครื่องกระชับมิตร หรือเป็นบัณฑิตเห็นว่าการเล่นไพ่เป็นอบายมุข เป็นปาก ทางหรือเป็นหน้าตาสัญลักษณ์แห่งความชิบหาย แต่คนพาลกลับเห็นว่าการเล่นไพ่เป็นสิ่งที่ดี เป็นการฝึกสมอง ซ้อมวิชาคำนวณ ดังนี้เป็นต้น คนพาลเป็นคนเหมือนกับเรา คือมีร่างกายประกอบด้วยเลือดเนื้อเช่นเดียวกับเรา และอาจมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเราก็ได้ เช่น เป็นญาติพี่น้อง สามีภรรยาครูบาอาจารย์ อาจเป็นผู้มีการศึกษาสูง อาจมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง อาจมี สมัครพรรคพวกมาก แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร มีความสัมพันธ์กับเราหรือไม่ ขึ้นชื่อว่าพาลแล้ว ถึงแม้จะมีความรู้สึกความสามารถก็ไม่ใช่ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกที่ควร เพราะเขาแสดงต่อความดีเหมือนคนไข้แสดงต่อน้ำเย็น ลักษณะคนพาล ก็คือเนื่องจาก คนพาลมีใจขุ่นมัวอยู่แล้ว มี มีใจขุ่นมัวอยู่เสมอ ทำให้ไม่สามารถควบคุมใจให้คิดไปในทางที่ถูกต้องได้ คนพาลจึงมีลักษณะวิปริตผิดจากคนทั้งหลายสามประการ ก็คือ หนึ่ง ชอบคิดชั่วเป็นปกติ ได้แก่คิดละโมบอยากได้ในทางทุจริต คิดพยาบาทปองร้าย คิดเห็นผิดเป็นชอบ สอง ชอบพูดชั่วเป็นปกติ ได้แก่พูดปด พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด ยุยง พูดเพ้อเจ้อ ข้อที่สาม ชอบทำชั่วเป็นปกติ ได้แก่ เกะกะเกเร ชอบล้างผลาญชีวิตคนและสัตว์ ลักทรัพย์ ฉุดฆ่าอนาจาร โทษของความเป็นคนพาล มีอยู่แปดข้อก็คือ หนึ่ง มีความเห็นผิด ก่อทุกข์ให้ตนเอง สอง เสียชื่อเสียงถูกติฉินนินทา สาม ไม่มีคนนับถือถูกเกลียดชัง สี่ หมดสิริมงคลหมดสง่าราศี ห้า ความชั่วเภทภัยทั้งหลายจะไหลเข้ามาหาตัว หก ทำลายประโยชน์ของตนเองทั้งโลกนี้และโลกหน้า เจ็ด ทำลายวงศ์ตระกูลของตนเอง แปด เมื่อละโลกไปแล้วมีอบายภูมิเป็นที่ไป วิธีสังเกตคนพาล คนพาลมักกระทำในสิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง คนพาลชอบชักนำในทางที่ผิด ชักคือชักชวน เชิญชวน ชี้ชวน หรือเสนอแนะ นำคือการทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง เช่น ชักชวนหนีโรงเรียน ชักชวนไปลักขโมย ชักชวนให้กินยาม้า เสพยาเสพติด ชักนำไปเป็นอันธพาล การชักนำนี้อาจทำให้ อาจทำด้วยความหวังดีก็ได้ แต่ว่ามันผิด เช่นได้เงินมาก็ชักชวนเพื่อนไปเลี้ยงเหล้า เที่ยวกลางคืน อย่างนี้ก็จัดว่าเป็นคนพาล ผู้ที่ยังเยาว์วัยอ่อนความคิดอ่อนสติมักถูกชักนำได้โดยง่าย ฉะนั้นผู้ใหญ่ในบ้านจึงควรระมัดระวัง การกระทำและคำพูด ทั้งของตนเองและผู้ที่มาติดต่อคบหา เพราะเด็กมักจะจำทำตามอย่างด้วยความไม่รู้ หรือเข้าใจผิดว่าสิ่งที่ ดีควร ว่าเป็นสิ่งที่ดีควรกระทำ สอง คนพาลชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ เกะกะเกเร หน้าที่การงานของตนไม่พยายามจัดการให้เรียบร้อย แต่ชอบไปก้าวก่ายหน้าที่ของการงานผู้อื่น เช่น จับผิดผู้ร่วมงาน เขียนบัตรสน เท่ กลั่นแกล้ง รังแก ทำความรบกวนให้เดือดร้อน สาม คนพาลชอบแต่สิ่งผิดๆ ชอบถือเอาสิ่งที่ชั่วช้า ว่าเป็นสิ่งที่ดี เช่น ชอบเล่นไพ่ ชอบสูบบุหรี่ ชอบหนีโรงเรียน ชอบเถียงพ่อแม่ เห็นคนทำถูกเป็นคนโง่ เห็นคนกลัวผิดเป็นคนขี้ขลาด สี่ คนพาลแม้พูดดีๆก็โกรธ เช่น เตือนให้ดูหนังสือตอนใกล้สอบก็โกรธ เตือนให้ตื่นเช้าก็โกรธ แค่มองหน้าบางครั้งก็ยังโกรธ ห้า คนพาลไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย เช่น ไม่ชอบข้ามถนนตรงทางม้าลาย ทิ้งขยะบนพื้นถนน ไปโรงเรียนสาย ไปทำงานสาย เป็นต้น พฤติกรรมที่เรียกว่าคบ คืออย่างไร คบ หมายถึงพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้คือ ร่วม เช่น ร่วมกิน ร่วมนอน ร่วมก่อการ ร่วมหุ้น ร่วมลงทุน รับ เช่น รับเป็นเพื่อน รับเป็นภรรยาหรือสามี รับไว้ทำงาน ให้ เช่น ให้ความไว้วางใจ ให้คำชมเชย ให้ยศ ให้ตำแหน่ง ให้หยิบยืมสิ่งของ การไม่คบคนพาล คือการไม่ยอมมีพฤติกรรมสัมพันธ์ใดๆทางดังกล่าวข้างต้นกับคนพาล ถ้าเรายังคบคนพาลอยู่ ไม่ว่าจะในระดับไหนก็ตาม รีบถอนตัวเสียโดยด่วน อย่าประมาท รีบตัดไฟเสียแต่ต้นลม มิฉะนั้นจะพลาดติดเชื้อพาลโดยไม่รู้ตัว กลายเป็นพาลตามไปด้วย โทษของการคบคนพาลมีอยู่เจ็ดอย่าง ก็คือ หนึ่ง ย่อมถูกชักนำไปในทางที่ผิด สอง ย่อมเกิดความหายนะ การงานล้มเหลว สาม ย่อมถูกมองในแง่ร้าย ไม่ได้รับความไว้วางใจจากบุคคลทั่วไป สี่ ย่อมอึดอัดใจ เพราะคนพาลแม้เราจะพูดดีๆด้วยก็โกรธ ห้า หมู่คณะย่อมแตกความสามัคคี เพราะการยุยงและไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย หก ภัยอันตรายต่างๆย่อมไหลเข้ามาหาตัว เจ็ด เมื่อละโลกแล้ว เมื่อละโลกแล้วย่อมมีอบายภูมิเป็นที่ไป ประเภทของคนพาลก็มีอยู่สองประเภทก็ได้แก่ หนึ่ง พาลภายนอก คือคนพาลทั่วไปซึ่งแม้จะร้ายกาจเพียงใดเราก็ยังมีทางหลีกเลี่ยงได้ แต่มีพาลอีกประเภทหนึ่งที่ร้ายยิ่งกว่า เพราะมักเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวและไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้คือพาลภายภายใน สอง พาลภายใน คือตัวเราเองขณะที่คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว เช่นหนีงานบ้าง เที่ยวเกเร ไปยุทุไปยุ่งธุระธุระคนอื่นโดยไม่ใช่เหตุบ้าง ชอบไปทำงานสายบ้าง คนอื่นเตือนดีๆก็โกรธบ้าง หลีกเลี่ยงวินัยบ้าง พูดไม่ไพเราะบ้าง ครั้งใดที่เราทำเช่นนี้ ครั้งนั้นเราเองนั่นแหละคือตัวพาล มีเชื้อสายพาลอยู่ในตัว ต้องรีบแก้ไข หลักปฏิบัติในชีวิตประจำวัน คือ หนึ่ง หมั่นห้ามใจตัวเองจากความชั่วแม้เพียงเล็กน้อย ก่อนที่มันจะลุกลามต่อไป เช่นการนอนตื่นสาย การละเลยต่อการสวดมนต์ทำสมาธิก่อนนอน สอง อย่าตามนึกถึงความชั่ว ความผิดพลาดในอดีตทั้งของตนเองและผู้อื่น ผ่านไปแล้วก็ให้แล้วกันไป ตั้งใจทำความดีใหม่ให้เต็มที่ สาม ตั้งใจให้ทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ สี่ หลีกเลี่ยงการอ่าน การฟัง การพูด เรื่องเกี่ยวกับคนพาล จะได้ไม่สะสมความคิดเกี่ยวกับพาลไว้ในใจ พยายามสะสมแต่ความคิดที่ดีงามโดยการอ่านการฟังการพูด แต่สิ่งที่ดีงาม เช่นการอ่านหนังสือธรรมะ ฟังเทศน์ฟังธรรม พูดถึงคนที่ทำคุณความดี ห้า ถ้าจำเป็นต้องอยู่ด้วย อยู่ใกล้คนอันธพาลไม่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เช่น ทำงานในที่เดียวกัน เป็นญาติพี่น้องกัน ในกรณีเช่นนี้เราควรจะระลึกอยู่เสมอว่า เรากำลังอยู่ใกล้สิ่งที่เป็นอันตราย เหมือนอยู่ใกล้คนเป็นโรคติดต่อ ต้องระวังตัว คือระวังความเป็นพาลของเขาจะมาติดติดเราเข้า ต้องหมั่นทำทาน รักษาศีล ทำสมาธิ เพื่อใจผ่องใสอยู่เสมอ เราต้องระลึกเสมอว่าหน้าที่อันยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดในชีวิตไม่มีอะไรยิ่งไปกว่า การปราบพาลภายในตัวเราเอง อานิสงส์ในการไม่คบคนพาลมีอยู่เก้าข้อ ก็คือ หนึ่ง ทำให้ไม่ถูกชักจูงไปในทางที่ผิด สอง ทำให้สามารถรักษาความดีเดิมไว้ได้ สาม ทำให้สามารถสร้างความดีใหม่เพิ่มขึ้นได้อีก สี่ ทำให้ไม่ถูกคนพาลทำร้าย ห้า ทำให้ไม่ถูกตำหนิไม่ถูกใส่ความ หก ทำให้ไม่ถูกมองในแง่ร้าย ได้รับความไว้วางใจจากบุคคลทั่วไป เจ็ด ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า สามารถตั้งตัวได้เร็ว แปด ทำให้มีความสุขทั้งตนเองและครอบครัว และครอบครัว และประเทศชาติ เก้า เป็นการตัดกำลังไม่ให้เชื้อพาลระบาดไป เพราะขาดคนสนับสนุน ตลอดเวลาที่บาปยังไม่ให้ผล คนพาลสำคัญบาปเหมือนน้ำผึ้ง เมื่อใดบาปให้ผล คนพาลย่อมเข้าถึงทุกข์เมื่อนั้น สำหรับ อี พี นี้ ขอลาไปก่อนนะครับ โปรดติดตามได้ที่ช่อง TIDBOY อี พี หน้าพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมติดตามกดซับกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ